ใน รูปเสียงกลิ่นรสทั้งหลาย แล้วก็เลยขึ้นไปถึงอรูปฌานซึ่งเป็นวิภวตัณหา หรืออีกในหนึ่งตัว ภวตัณหากับวิภวตัณหาตัวภวตัณหาก็คือตัวความ ต้องการที่เจือไปกับความเห็นว่าแน่นอน แต่วิภวตัณหาความต้องการที่เจือไปกับความเห็นว่าขาดสูญทางภาษาพระก็จะเรียกว่าอุเฉททิฏฐิ ซึ่งตัวเหล่านี้ก็ ไม่พ้นอื่นไกลจากธรรมะที่เรียกว่าตัวตัณหา ตัณหาเหล่านั้นได้มาจากไหนก็ เป็นผลที่ได้มาจาก ตัวเวทนา เพราะตัณหาได้มา เราก็อาจจะมองไม่เห็นว่าในตัณหานั้น มีความเร่าร้อน มีความที่ไม่สบาย เคลือบแฝงอยู่ในภายใน แต่ว่าเราก็อยากพยายามที่จะให้ได้ตามตัณหาแต่ว่าโดยไม่คิดว่า ตัณหานั้นมีโทษมีภัย ตัณหานั้นก็ จึงเป็นปัจจัยให้เกิดสิ่งที่สูงกว่านั้นคือตัณหาปัจจยา อุปาทานัง อุปาทานก็ไปยึดถือ ใน ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็เรื่องราวทางใจทั้งหลายตัวนั้นอุปาทาน หรือว่าบางที เราก็มาพูดอุปาทาน ในลักษณะของกามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลพัตุปาทานแล้วก็อัตตวาทุปาทาน อุปาทานทั้งสี่ถ้าสรุปมา ก็คือ ตัว ความต้องการกับตัวทิฏฐิ สองตัวนี้ก็ภาษาพระเขาเรียกว่า อุปาทาน อุปาทานทิฏฐิถ้ามันไม่ เห็นตรงกันลงกันเสมอกันเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหา อยู่ในบ้านเมืองใดก็ปัญหาบ้านเมืองนั้นถ้าสงครามมัน ระบาดไปก็จะกลายเป็นสงครามโลกก็มาจากไอ้ตัวทิฏฐิ คือที่เป็นเรียกว่าทิฏฐุปาทานมันไม่เห็นลงกันสมกัน ทิฏฐิตัวนั้นก็พัฒนาไป ในลักษณะ สร้างความวอดวาย ในปริมาณที่มากขึ้น ทีนี้พออุปาทานปัจจยา แล้วก็ทำให้เกิดภโวอีกภโวตัวนี้ ไม่ใช่อื่นไกลภโวมีสองอย่างกามภพกับอุปปติภพแต่ว่าอุปปติภพไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้ ที่กล่าวในที่นี้ก็คือตัว ตัวกามกามภพอย่างเดียวกามภพ ก็คือตัวบุญตัวบาปแล้วก็ตัวปรารถนาที่ทำฌานทำฌานรูปฌานอรูปฌานทั้งหลายเหล่านี้ส่วนเหล่านี้ทั้ง ท่านเรียกว่าตัวภพนะตัวภพ เป็นปัจจุบัน ตัวภพกับตัวสังขารในอดีตมีสภาพเช่นเดียวกันเป็นอย่างเดียวกัน ต่างแต่กาลเวลา เรื่องของสังขารเป็นเรื่องราวของอดีตอดีตชาติ ที่ล่วงมาแล้วแต่เรื่องราวของปัจจุบัน เรียกกันว่า ภพนะเรียกกันว่าภพ ที่จะทำให้ ได้รับภวปัจจยาชาติ ให้เกิดการเกิดใหม่ปฏิสนธิในภพภูมิต่อไปหมายถึงว่าเราตายจากชาตินี้ภพนี้ก็จะไปเกิดใหม่อาจจะไปเกิดในภพภูมิ ที่เป็นสวรรค์ หรือว่าเป็นมนุษย์อีกคราถ้าบุญกุศลไม่สนับสนุนอกุศลส่งผลก็อาจจะเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายอันนั้นก็เป็นเรื่องราวที่เราได้สร้างได้ทำ ในปัจจุบันในภพนี้ ซึ่งเรียกว่าภวปัจจยาชาติ ภพที่เป็นปัจจัย ให้เกิดชาติเมื่อมีชาติแล้ว สิ่งที่ตามมาในอนาคตชาติก็แน่นอนว่า คือความแก่ความเจ็บโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสเรื่องราวทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นความทุกข์ทรมานเศร้าใจ แห้งใจเหือดใจก็จะตามมาในอนาคตชาติ เหมือนกับว่า ในปัจจุบันนี้เราก็จะต้องเจอไอ้ตัวชารามรณะโสกปริเทวะเหมือนกัน ในในปัจจุบันนี้ ในภพนี้สิ้นสุดของภพก็คือมรณะแล้วก็ในอนาคตการก็จะเป็นเหมือนกัน ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็วาง องค์ปฏิจจสมุปบาทไว้สิบสององค์ ตามที่ อาตมาได้บรรยายมาพอที่จะใช้ภาษา ที่เรียกว่าพอฟังแล้วอาจจะรู้จะเข้าใจได้เพราะว่าอาศัย บัญญัตินานาประการเพื่อที่จะ ให้เข้าใจตรงสภาวะธรรมตัวนั้น แล้วทีนี้ เรามาดูไอ้ช่องต่อมาคืออาการยี่สิบนะอาการยี่สิบ อาการยี่สิบที่เป็นอดีตเหตุห้าก็หนึ่งสอง อ่าหนึ่งสองแล้วก็แปดเก้าสิบ อันนั้นอดีตเหตุห้าแล้วก็ปัจจุบันผลห้าสามถึงเจ็ดปัจจุบันเหตุห้าแปด สิบแล้วก็หนึ่งสองแล้วก็อนาคตผลนะดังนั้น อนาคตผลห้าสามถึงเจ็ด อนาคตผล ก็เป็นสภาพเช่นเดียวกัน ซึ่งสภาพของปฏิจจสมุปบาทนี้อันนี้ที่อาตมาได้กล่าวได้บรรยายไปก็เป็นในด้านของวัฏฏะที่หมุนเวียน โดยที่เราไม่ได้หาทางออกอะไรหรอก ทีนี้พอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมา ก็มา เรียกว่ามาหักล้อของปฏิจจสมุปบาท สร้างวิปัสสนาให้ มวลมนุษยชาติเนี่ยได้รู้ได้เข้าใจแล้วก็ได้น้อมนำเข้ามาประพฤติในชีวิตในจิตวิญญาณได้ ไอ้ตัวปฏิจจสมุปบาทจึงไม่หมุนไป ตรงตรงนี้สำคัญก็คือ พระองค์ทรงแสดงถ้าในด้านของ นิโรธะก็คือ อวิชชายตเววะอาเสสะตัวนี้วิราคะนิโรธา ตัวตัวตัวอวิชชานั้นจะดับได้ก็คือดับสังขารเพราะสังขารดับอวิชชาจึงดับก็เลื่อยไปแต่ในด้านนั้นเป็นด้านของตำนาน อาตมาก็จะ ไม่กล่าวอะไรมากในด้านนั้นแต่ว่ามาในด้านของ ที่เราจะน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติได้ ก็ในด้านของ การกำหนดวิปัสสนา วิปัสสนาอาจจะเป็นการกำหนดดูจิตดูใจของเรา หันมาดูสภาพภายในเอาสภาพภายในนั้นก็พอหันมาดูปั๊บ สภาพภายในก็จะ กลายเป็นสภาพที่หยุด เหมือนกับว่า ตัว ปฏิจจสมุปบาทไม่ทำงาน เพราะว่ามีตัวปัญญาเกิดขึ้นมาพิจารณาประคองความรู้ยิ่งให้อยู่เหนือสรรพสิ่งสรรพอารมณ์ทั้งหลายไอ้ตัวนั้นก็อาจจะเป็นสภาพที่อยู่ในจิตในใจที่จะ สร้างตัววิวัตะ วิวัตะในที่นี้ถ้าเราออกตามปัจจุบันมาปัจจุบันก็จะออกตรงที่ เวทนาปัจจยาตัณหา เราก็ไม่ไม่สร้างที่เวทนาปัจจยาตัณหา เอาเมื่อเวทนา